โอเค แล้วก็ ดินเปื้อนหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้ามาเว้ย นี่เอาตัวไหนก็ได้ใช่ปะ
ไปไหนอ่ะ
มาเอาแกะนะคะ พี่เธอ ให้พี่เธอถ่ายรูปเสร็จแล้วหนูเปิด
เด็กเลี้ยงแกะนะคะ เด็กเลี้ยงแกะ
มีสองคนจ้า
กำลังหัดพูด
ขายไก่ทอดนะจ๊ะวันนี้
ฉันจะฟ้องแม่เธอเด้อ
ก็เอาชิ้นวุ้นนะคะ มาประกบไว้ แล้วก็ลงตรงที่เหนียวมาก ตอนนี้เหนียวมากเลย อันนี้ตอนนี้มันแข็งตัวแล้วนะ จะลอง
วันนี้ก็จะมีเด็กเลี้ยงแกะอยู่สองตัวนะ เอ้ย สองคน สองคน แกะก็จะอยู่ตรงนู้น แกะก็จะกินหญ้าของมันไป แกะเราจะเป็นซานต้าผสมดอร์เปอร์นะคะพี่ๆ กินหญ้าอยู่ตรงนี้ อะไรนะ
หมด
อะไรหมด เปียกหมดเหรอ
หมด
เออ อ้าว ไปเลี้ยงแกะมา รองเท้าเปื้อน แล้วก็มาบ่นว่าเปียกหมด พูดได้แล้วเหรอเนี่ย ฮะ พูดได้แล้วหรือ ฉันจะฟ้องแม่เธอเด้อ ว่าเธออะไปเล่นขี้ตมมา แกะต่อไป ไปดูมันที่มันทำอะไรอยู่น่ะนะ ตัวเล็กอยู่นู่นไหน ตัวเล็กเดินมานู่นนะ มันไม่ร้อนเลยเนาะแกะ
คนก็ไม่ร้อนเนี่ย
เออ คนเสื้อฟ้าไม่ร้อนหรือไง
ไม่ร้อนจ้า
ไม่ร้อนเลย บอกเขาหน่อยดิว่า
ขายหมูปิ้งกลางแดด หมูเดียว
อะไรนะ
ขายหมูปิ้งกลางแดด หมูเดียว เดียว
นี่คือเด็กเลี้ยงแกะ ไปเลี้ยงแกะเหรอ มอมแมมมากอะ กลัวไหมไอ้ทออะ อยู่นู่นอะ กลัวทอไหม เบส เออ ขี่เข้าไปไม่ได้นะ
ขี่เข้ามาแม่ดุ มีสีขาว แล้วก็มี
นี่ก็คือจะมาบอกว่าแกะมีอะไร ฮะ อะไรนะ
ลายคอสีออกน้ำตาลนิดนึงอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตัวนั้นกำลังนมใหญ่กำลังท้อง
อ๋อเหรอ
ตัวเดียว ตา กินหญ้าเก่ง
เออ
หรือไม่ก็นอนเก่ง
อ๋อ
ที่เหลือก็จะเป็นกินหญ้าเก่ง กับท้อง กับไปท้อง ไปเล่นดินก่อน
นี่ก็เป็นลูกผสมนะคะพี่ๆ พ่อดอปเปอร์ค่ะ แม่มันจะเป็นสีดำตัวเนี้ย เนี่ยๆ ไปซื้อเขามา เห็นมาให้ลูกสวยอะค่ะ แบบแม่มันดำแต่ทำไมมันให้ลูกสีขาว ก็เลยลองเอามาทับกับพ่อที่คอก เออ สรุปมันก็ออกมาแบบนี้จริงๆ แบบเนี้ย ตัวเนี้ยค่ะ มันให้ลูกถี่มากเลยค่ะ ตัวเนี้ยให้ลูกถี่มาก กำลังกินกัน ตัวนี้ก็เพิ่งลูกยังกินนมอยู่นะคะ ก็เลยผอมหน่อย ลี่นะคะ ทำไมนั่นหรอ เพราะเราไม่ได้ซื้อ เราเอาถูกลอตเตอรี่ก็เลยจะไปแลก นี่พ่อค่ะ พ่อที่คอก ปีนี้ก็น่าจะ 3 ขวบแล้วค่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็น่าจะ 3 ขวบ นี่ก็จะกินหญ้า ความจริงหญ้าในนาเยอะมากค่ะ แต่ไม่กิน อยากกินในนี้ ไม่รู้เป็นไร แม่นะคะ แม่มันตอนนี้เลี้ยงลูกอยู่ น่าจะได้เดือนกว่า เกือบ 2 เดือน แล้วก็อันนี้ลูกสาวคนพี่ตัวนี้ค่ะ ตอนเด็กขี้เหร่มาก ตอนเด็กมันจะมีคู่แฝดมันอีกตัวนึงค่ะ แต่ขาติดก็เลยเสีย เสียดายมาก เหลือตัวนึง ตอนนี้โตแล้ว ตอนเด็กก็คือแบบขนฟูๆ ขี้เหร่มากเลยตัวเนี้ย โตมาเออก็ดูได้อยู่ มันเป็นซานต้าค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่แกะนะคะ เป็นแพะจ้า เป็นแพะของย่าทวดแต่ก่อน ตอนนี้ก็น่าจะแก่แล้วค่ะ แก่ น่าจะแก่มากๆแล้ว ก็เลยไม่ให้ท้องแล้ว ให้อยู่กินแล้วก็นอนนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบ